ผมสิบอกให้
เออ
เออ เลขเลขล่างเข้ามาห้าหลักหน่วย
เลขล่างก็ถือได้มื้อนึงหั่น
อืม
ถือสองสอง
ถึงสองสอง
แต่ว่างวดนี้มัน
บน
อ่าแต่ว่างวดนี้มันจะออกเป็นพฤหัสมันสิมีหาหาเด้
เอามันที่เผาหา
อ่าเป่าหางวดนี้แต่ว่าบ่ทันได้ซื้อ
อืม ระวังสองระวังสองหากับสามหาด้วยแม่
จ้า
เออ
งวดเนี้ยติงวดนี้นะติพ่อ
ครับ โอ้ เลขสามหาดังแล้วแม่เด้อ
เมนเมนอยู่
เออสองหาก็ดัง
บ่ได้แม่
<laughs> เอาไปแม่เอาตัวใด
เอาบ่มีหาสาม
เอารางวัลที่หนึ่งเลยนะครับเด้อ
หาสามบ่มีมีสามหาเนี่ย
อ่าขอบคุณหลายๆแม่ครับผม อืม อ่ามาเบิ่งช่องมาเบิ่งอ่า ของแม่เล็กครับบ้านนี้ อันนี้เป็นแผงแม่เล็กเด้อครับเด้อ ไปใส่บัวผู้ขายลอตเตอรี่ก็ได้
อยู่นี่ละที่เอาตัวไหนก็เอาโลด
อ้าวมาแล้วบ่แม่
ที่เอาตัวไหนก็เอาโลด
<laughs> ที่เอาตัวใดก็เอาโลดอ่ะสิ
เออมักตัวไหนก็เอาโลด
เอาคุณแม่ยืนยันดูงวดนี้มาตัวใด
สองกับแปด
สองกับแปด
เออ
กับแปดกับสองคือเก่าแม่นบ่
แมนกลับกันอยู่นี่ละ
เฮ้ยบ่แปดกับสองกับสองกับแปดคุณแม่ว่าเอาเลขแม่ชอบเข้าหลักสิบนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายฟังให้ดีครับ งวดก่อนคุณแม่ให้หกกับหนึ่ง เข้าหนึ่งหลักสิบหนึ่งเก้าล่างโอ้คุณแม่อัศจรรย์ในนอเลขคุณแม่นี่เข้าสู้งวด
เข้าถึงวัด
แต่ แต่ผมฟังวันนี้บ่พลาดจักงวดได้แม่
แมน บางอย่างก็เข้าบนเข้าล่างเหรอ
เออแต่ว่าเข้าล่างมานี่สี่งวดแล้วเนาะ
อืม
เข้าแต่หลักสิบเบิ้ลเนาะ
แมน
เออเจ็ดกับสี่มาตัวงวดหนึ่งเด้อคุณแม่เคยบอกเจ็ดกับสี่มาตัว เอาตัวไหนเอาเจ็ดเลขออกเจ็ดสามงวด เจ็ดสามเป้ง
ตอนนั้นมันมามันมาซีกับมาซีกับแปดเนาะมันก็มาบนมาล่าง
สี่กับสี่กับแปด
เออมันก็มา แปดสี่ เก้าสี่เดี๋ยวนะ
โอ้แปดกับสี่ออกเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เออเข้าบนเข้าล่าง
เออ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 เข้านำกันก็ได้เนาะเข้าล่าง
เออมันก็นานๆจังมา
เข้าเก้าสี่กับแปดสี่เออแม่น
นานๆจังมานำกัน
เออ
วันนั้นก็มาสามกับหกมันก็มา สามแปดก็สามเก้าหนึ่งเนาะวันนั้นน่ะเก้าสามใช่ไหม มันมานำกันน่ะ
สามแปดกับสามเก้า เออแมนแมน
เออ มันมานำกัน
มานำกันได้เนาะ
แมน
อืม
ถ้าที่มาคนละโต๊ะกันนะนะ บางอย่างมันก็มาตัวเดียวนี่มาบนมาล่าง
เออเออตัวเดียวนี้มาบนมาล่างได้
เออ
วันนี้แปดกับสอง คุณแม่มักตัวใดครับ
มักงวดนี้มักเหมือนทั้งสองนะงวดแรกนี่มักหนึ่งกันเด้
เอองวดนี้แยกบอก
เอองวดนี้แยกบอกว่า
สี่แยกหนึ่งก็บอกเอ้ยสี่แยกสองก็บอกแยกแปดก็บอกเนาะ
เออ จะที่กันอยู่นี่
เอา ผู้เยี่ยมหลุดลงความเบาเด้อครับเด้อ กคุณแม่เล็กเพิ่นขายลอตเตอรี่อยู่นี่ละนาอำเภอเพ็ญนี่แหละครับ กับฝากให้ เอฟ ซี นะครับ อ่ามาอุดหนุนแม่เล็กได้เด้อครับเด้อเพราะว่าแผงแม่เล็กนี่เคยถึงรางวัลที่หนึ่งออกออก
สองเที่ยแล้ว
ออกสองงวดแล้วเนาะ
แม่น
เออ
บ้านหมู่มุ่นเที่ยหนึ่ง
มี เอ่อไทยบ้านมุมมน
อืมแล้วก็บ้านดงโต้งเที่ยหนึ่ง
เออ บ้านมุมมนกับดงต้องนะครับ ได้หลายปีแล้วละ นะครับ ไปผู้ละใบแล้วสันเพิ่นว่าก็มาซื้ออยู่นี่ละ นะครับ อ้าวผู้ใดสิ เป็นเจ้าของรางวัลที่หนึ่งกับไม่หยิบได้ครับ บ่ผิดหวังแต่ว่าสำหรับเลขวิ่งแม่เล็กบ่แพงก็บอกทุกคนนะครับ
บ่แพงผู้ใดหามก็บอก
อืม ผู้ใดถามเพิ่นก็บอกปั๊บ
เออบ่ว่าสิแพง
นะครับ
บ่แม่นเงินทอง
ที่มาที่ไปนี่มาจากไสคุณแม่
มาจากอาจารย์
มาจากอาจารย์อืม
เป็นที่มีอาจารย์คนคนบ่อยู่กลุ่มอยู่หยังคนตู้ลงไปเรื่อยๆ
เออถือว่าเป็นอาจารย์นิรนามเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นโทรมาบอกว่าแม่
เวลาไปเอาเลขอย่างนี้เขาก็ที่นัดกันอยู่พุ่นเวลาถวายมันก็ซื้อน้ำซื้อกาแฟถวาย
โอ
อันหมู่คนก็ที่มารับเอาอยู่หั่นของจะ
้ มีมีมีคนพากันไปเอาน้ำเพิ่นเป็นคณะเป็นบ่แม่
บ่
หรือ
มีมีอันอีหยัง อีหยังวะ เพิ่นเอิ้นหยัง
สังกะลี
ผู้ติดเจอผู้ติดตามเราน่ะ
แล้วผู้ติดตาม ผู้ประถากทายกเพิ่น
เออพวกกระหายกเรา
พอมากระทายกเพิ่นเป็นผู้ติดตามเพิ่น
อืม
เอาน้ำเอายังไปถวาย
เออ
เอาปลาอาหารแล้วเนาะจังหัน
แม่น เราที่บ่อยู่วัดอยู่ใดเพิ่นสิไปเดินไปเรื่อยๆ
เพิ่นอยู่ในป่าในเขามันบ่
แม่น
โอ้
แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นสิจับคู่ให้เด้อ
เส เออเออ
จับคู่ให้เรามันบ่เข้ามันเข้าแต่ตัวเดียวตัวเดียวนะ
โอ้
เพิ่นจับให้นะ สองกับแปดว่าเนี้ย
สองกับแปดนะครับเด้อ
แล้วนี่มาหกกับหนึ่ง